นายฉัตรชัยศิริไลกรรมการผู้จัดการธนาคารอาคารสงเคราะห์กล่าวว่าธอส.ขานรับนโยบายรัฐบาลในการช่วยเหลือลูกค้าที่ได้รับผลกระทบจากพายุมู่หลานที่ส่งผลทำให้ประเทศไทยมีฝนตกหนักถึงหนักมากและเกิดน้ำท่วมฉับพลันในบางพื้นที่ของภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคตะวันออกโดยมาตรการช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติทางธรรมชาติปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รวมทั้งสิ้น เจ็ด มาตรการในกรอบวงเงินรวม หนึ่งพัน ล้านบาทพิจารณาตามระดับความเสียหายดังนี้หนึ่ง ลดเงินงวดร้อยละห้าสิบจากเงินงวดปกติและลดอัตราดอกเบี้ยเหลือร้อยละสามต่อปีเป็นระยะเวลาหกเดือน สอง ให้กู้เพิ่มหรือกู้ใหม่อัตราดอกเบี้ยร้อยละสามต่อปีคงที่หนึ่งปีแรก สาม ประนอมหนี้ระยะเวลาไม่เกินหนึ่งปีหกเดือนและคิดอัตราดอกเบี้ยร้อยละศูนย์ต่อปีหกเดือนไม่ต้องชำระเงินงวด สี่ ประนอมหนี้ไม่เกินหนึ่งปีคิดอัตราดอกเบี้ยร้อยละศูนย์ต่อปีนานหกเดือนแรกผ่อนเงินงวดเพียง หนึ่งพัน บาท ห้า กรณีเสียชีวิตหรือทุพพลภาพถาวรให้ผ่อนชำระดอกเบี้ยร้อยละ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ต่อปี หก ที่อยู่อาศัยเสียหายทั้งหลังซ่อมแซมไม่ได้ให้ปลอดหนี้ในส่วนของอาคาร และ เจ็ด พิจารณาสินไหมเร่งด่วนสำหรับลูกค้าที่ทำกรมธรรม์ประกันอัคคีภัยจ่ายตามความเสียหายจริงรวมทุกภัยธรรมชาติสูงสุด สามหมื่น บาทต่อปีทางนี้ลูกค้าที่ประสงค์ขอรับบริการตามมาตรการที่ หนึ่งถึงหก สามารถติดต่อได้ที่สาขาของธอส.ตั้งแต่บัดนี้ไปจนถึงวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และมาตรการที่ เจ็ด ติดต่อได้ที่สาขาของธอส.ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ จี เอช Bank Call Center หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง หก สี่ ห้า เก้า พัน หรือ Facebook Fanpage ธนาคารอาคารสงเคราะห์หรือที่ธอส.ทุกสาขาทั่วประเทศ และติดตามข้อมูลข่าวสารได้ที่แอปพลิเคชัน จี เอช บี All และที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอช แบงก์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช
หมดเวลาของรายการคนหลังข่าวในวันนี้แล้วนะคะ กลับมาพบกันใหม่สัปดาห์หน้า สิบห้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีที่นี่ ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก สวัสดีค่ะ
รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ นอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้น คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ